ปั้นเสร็จแล้วนะคะหน่องก็ ปั้นเอาไว้ใส่ขนมเทียนนะคะ กระทงจิ๋วๆนะกระทงใบตองแห้งนะคะ เดี๋ยวไปผสมแป้งนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้หน่องจะพาเพื่อนๆนะคะมาทำไส้ ขนมเทียนนะคะไส้เค็มกันนะคะ หน่องแช่ถั่วเอาไว้นะคะข้ามคืนนะคะก็เราจะมานึ่งนะคะ ใช้เวลานึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงนะเดี๋ยวน้ำจะเดือดนะคะเราจะจับเวลาตอนที่น้ำเดือดนะคะ อันนี้หน่องใส่ถั่วเข้าไปก่อนเลยนะคะ ถั่ว1ถุงนะคะ375 กรัมเดี๋ยวเรานึ่งสุกแล้วมันจะหนักอยู่ที่750 กรัมนะคะเดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องปรุงอื่นๆนะคะเดี๋ยวน้องจะตำพริกไทยนะคะเวลาเราทำไส้ ขนมเทียนไส้เค็ม ตัวพริกไทยเราจะต้องตำใหม่ๆแล้วก็ใช้เลยนะคะอันนี้เดี๋ยวเรานึ่งไว้ครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนถัดไปกันค่ะ สุกแล้วนะคะหน่องก็ดับไฟแล้วนะก็ ถั่วนะคะก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะรอพักตัวให้เขาเย็นนะแล้วเดี๋ยวเราเอาไปปั่นก็เตรียมมาผัดไส้ได้เลยนะคะ หน่องจะใช้ตัวปั่นตัวเล็กนี่นะคะเวลาเรานึ่งถั่วเสร็จแล้วนะเราก็จะต้องผึ่งให้ถั่วแห้งนะมันจะปั่นง่ายมากๆเลยนะคะแล้วก็ดีมากเลยค่ะ ตัวนี้นะ ก็จะใช้ได้ละค่ะ ค่อนข้าง ละเอียดนะคะเป็นที่ น่าพอใจเลยนะคะ สมัยแรกๆหน่องก็ใช้เครื่องปั่นผลไม้นั่นแหละก็คอยเขี่ยกัน แบบ มันก็คือใบพัดปั่นมันจะแตกต่างกันกับไอตัวนี้นะคะตัวนี้มันจะปั่นพวกถั่วงาหรืออะไรพวกนี้ค่อนข้างดีตัวนี้นะคะ ตัวนี้หน่องเคยรีวิวเอาไว้ในที่เราปั่นพริกนะทำพริกป่นนะคะเดี๋ยวหน่องจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะว่า หาซื้อได้ยังไงนะคะราคาประมาณเท่าไหร่นะคะไม่แพงนะ เนี่ยดีมากๆเลยเห็นไหม โอเคเดี๋ยวน้องปั่นอีกชุดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปผัดไส้กัน ใช้เป็นพริกไทยขาวกับพริกไทยดำนะคะใช้อย่างละ1ช้อนชานะคะหน่องตำมาไว้แล้วนะก็ ตำสดๆเลยนะคะเราจะไม่ตำค้างเอาไว้เพราะว่ากลิ่นพวกนี้มันจะไม่หอมดีถ้าเราทำไว้แล้วตำไว้นานแล้วนะ สูตรนี้นะก็จะใส่หมูบดด้วยนะคะ หมูใส่ประมาณ2ขีดนะคะ ใช้ไฟกลางแล้วก็เปิดเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เปิดแค่ประมาณเบอร์ 5เบอร์ 6นะหน่องก็จะเปิดครึ่งหนึ่งไฟ นี้เราก็ผัดตัว ไอ หมูบดนะคะผัดไปให้เขาหอมๆนะคะกับหัวหอมนะหัวหอมนี่ก็คือเดี๋ยว พอหมูสุกมันก็จะพอดีเลยหัวหอมเขาก็จะได้ เกรียมนะคะกำลังเหลืองทองก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จะไม่ใส่หมูก็ได้นะสูตรที่หน่องใส่หมูเพราะว่าเราต้องการให้เขา อร่อยกลมกล่อมมันจะเป็นสูตรแบบไส้แบบโบราณเขาจะใส่หมูด้วยหรือบางคนก็เจียวแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เจียว มันหมู ก็ได้ ผัดไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ พริกไทยที่เราตำไว้นะคะประมาณ1ช้อนชา ใส่เข้าไป คือ มันจะต้องพริกไทยมันต้องถึงอะนะ พอหัวหอมเขาเริ่มเหลืองทองแล้วนะคะก็ใส่ ตัวนี้เลย ใส่ถั่วเลยค่ะ เติมน้ำตาลเลยนะคะ1ถ้วยตวงแล้วก็ เกลือนะคะ2ช้อนชานะคะกับอีกครึ่งนะคะก็คือ2ช้อนชาครึ่ง ไส้ขนมเทียนไส้เค็มก็จะต้องหวานเค็ม มีหวานเค็มนะมันจะมีรสหวานด้วยเค็มด้วยนะคะ ตัวไส้นะคะเขาจะเกิดความชื้นมาจากตัวที่เราใส่น้ำตาลเข้าไปนะคะ มันก็จะไส้มันจะจับก้อนได้นะคะ ทีนี้ ส่วนผสมหลักที่เราต้องเติมอีกก็คือ นี่ค่ะ พริกไทย หัวหอม เจียวนะที่เรามีเจียวไว้นะคะเราจะใส่เพิ่ม ใส่เข้าไปสักประมาณ1กำมือนะคะ แค่นี้เราก็รอเขา เซตตัวผัดให้เขาแบบว่า เรียกว่าไม่ชื้นมากนะคะก็คือเอาแค่พอปั้นได้ แต่ว่าถ้าแห้งมากมันก็จะไม่ปั้นจับตัวนะคะก็แค่นี้ก็เสร็จแล้วไส้ขนมเทียนไส้เค็ม ตัวนี้จะเป็นสูตรโบราณเลยนะคะที่เขาใส่หมูนะคะหรือไม่ก็ ผัดด้วยมันหมู มันจะเป็นสูตรที่ อร่อยกลมกล่อมนะคะถ้าไม่ใส่มันก็ได้นะคะถ้าเพื่อนๆจะไม่ใส่ก็คือ ไม่ต้องใส่หมูก็ได้ทีนี้รสชาติที่ได้มันก็จะเป็น เค็มแล้วก็มีหวานมีความหวานมีความเค็มแต่เค็มมันจะนำ มันจะรสชาติของความเค็มของไส้มันจะนำนะคะ อ่ะเนี่ยได้แล้วเดี๋ยวเราไปผึ่งให้เขาเย็นก็ปั้นเป็นก้อนนะคะ เสร็จแล้วไส้เค็ม เนี่ยค่ะ ก็ หวังว่าเพื่อนๆจะลองไปทำกันนะคะใช้ตามสูตรที่หน่องบอกเลยเดี๋ยวหน่องเขียน อัตราส่วนเอาไว้ให้ข้างล่างวิดีโอนะใต้คลิปวิดีโอนะปั้นเสร็จแล้วนะคะหน่องก็ ปั้นเอาไว้ใส่ขนมเทียนนะคะกระทงจิ๋วๆนะกระทงใบตองแห้งนะคะ แป้งก็หน่องจะทำแป้งข้าวเหนียวดำนะคะค่อนข้างจะ หลายชุดนะลูกค้าสั่งเป็นข้าวเหนียวดำเป็นขนมเทียนแป้งข้าวเหนียวดำหน่องก็จะใช้ ข้าวเหนียวดำนะคะที่เรา ทำเองมันก็เหมือนการโม่นะคะเราก็ แช่ข้าวเหนียวดำแล้วเราก็ นำไปปั่นในเครื่องปั่นนะคะแช่ข้ามคืนเนี่ยค่ะ มันจะหอมเวลาเราทำเองมันก็ จะต่างกับตัวที่เป็นแป้งที่เราซื้อแล้วที่เนี่ยที่รัฐโคโลราโดมันไม่มีแป้งข้าวเหนียวดำให้เราซื้อด้วยหน่องก็เลยทำเองมันก็หอมอร่อยก็เลยไม่เคยซื้อเลยนะคะ เนี่ยค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ พอได้สีที่เราต้องการแล้วนะสีเข้มข้นนะคะประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะ นะคะ แล้วก็ตามด้วย แป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวเหนียวน้องใส่ประมาณ เกือบถุงหนึ่งนะคะ น่าจะประมาณถุงหนึ่งเดี๋ยวดูซิถุงหนึ่งมัน454 กรัมนะคะ1 พาวนั่นแหละ นี่เราก็ผสม ให้เขาเข้ากัน เราจะไม่ทำแป้งเหลวนะคะแป้งจะค่อนข้างข้น สีขาวนะคะก็ใส่แป้งข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวขาวอย่างเดียวเลยหน่องก็ สัดส่วนเนี้ยมันเคยมือนะ เวลาเราแบ่งส่วนของเหลวก็คือน้ำกะทิกับตัว น้ำตาลปี๊บนะคะ หน่องก็จะกะเลยนะคะเวลาใส่มันก็จะไม่เกิน ครึ่งถุงนะคะเวลาเราทำ อย่างตะกี้นั้นก็เกือบถุงนะคะ แป้งข้าวเหนียวดำ นี้ ตัวนี้นะคะก็ทยอยใส่ไป ส่วนใหญ่ขนมที่เป็นขนมไทยๆที่ชินมือแบบนี้หน่องก็ ไม่มีอัตราส่วนนะ <laughs> ใส่เข้าไปพอเราผสมคนไปแล้วเราจะรู้แหละว่า เท่าไหร่พอทีนี้ก็รอเขาค่ะรอเขาให้เขา เซตตัวก็คือ ให้แป้งที่เขาจับก้อนเขาอ่อนตัวนะคะเดี๋ยวน้องจะมาคนอีกรอบหนึ่งก็พอดีแป้งดำเขาก็ได้ที่นะคะแป้งดำเราจะไม่ทำข้นเท่าแป้งขาวเนื่องจาก ว่า ข้าวเหนียวดำที่เราปั่นที่เราใส่เข้าไปนะคะ เขาจะมีความแข็งกระด้างค่อนข้างเยอะ เราก็จะไม่ทำให้แป้งเขาแห้ง ก็คือเขาจะข้นมีความเหลวมากกว่าแป้งขาวนิดหน่อยนะคะเวลาทำนะ พร้อมแล้วนะคะเราก็ จะ เตรียมนึ่งกันนะคะ เราจะใส่ ข้างล่างก่อนนะคะหนึ่งช้อนนะคะแล้วก็ด้านบน ก็คือปิดตัวนี้นะคะปิดไส้ขนม เนี่ยค่ะ ตัวกระทงนะคะเราก็ทาน้ำมันนะหน่องทาน้ำมันนะคะหน่องใช้น้ำมันที่เรา ทำหัวหอมเจียวนะคะเห็นไหม ตัวนี้นะคะ ก็จะหอมมากๆเลยอะค่ะก็เราก็เวลาเจียวหัวหอมนะคะ ก็จะมีน้ำมันเยอะๆแบบนี้นะคะหน่องก็จะเก็บไว้ เดี๋ยวน้องจะเร่งให้ไวหน่องก็จะ ตักใส่ ตรงนี้เลยนะคะที่ถาด โอเค ใส่ประมาณนี้นะคะ น้อยนึงนะคะก้นที่กระทงนะคะ กระทงตัวนี้นะคะก็เส้นผ่านศูนย์กลางแค่2 นิ้วนะคะมันก็จะเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ จริงๆขนมเทียนนะคะถ้ามันห่อใบตองมันก็หอมอร่อยนะแต่ว่าใบตองที่เนี่ย ใบตองสดนะคะเขาก็มีปริมาณน้อยแล้วก็เป็นใบตองแช่แข็งก็จะใช้ ขั้นตอนเยอะหน่องก็เลยขนมเทียนส่วนใหญ่หน่องก็จะทำใส่ กระทงใบตองแบบนี้นะคะซึ่งหน่องสั่งมาจากประเทศไทยนะคะทีเดียวเยอะๆ พอเราจะใช้เนี่ยเราก็ จะอบนิดหน่อยก็คือไล่ความชื้นก็คือจริงๆใบตองมันแห้งค่อนข้างแห้งมากๆแต่ว่าเวลาเราเอามาเก็บไว้เราก็ใส่กล่องปิดฝาใช่ไหมหน่องก็ ส่วนใหญ่ก็จะมาอุ่นที่เตาอบนะคะประมาณ150ฟาเรนไฮต์ก็คือประมาณ 2-3 นาทีก็คือ เสร็จแล้วเราก็จะทาน้ำมันนะคะเช็ดคราบฝุ่นลองไม่ล้างนะคะต้องบอกว่าไม่ล้างเพราะว่า คือถ้าล้างเนี่ยความชื้นมันก็ติดอยู่แล้วขนม ในส่วนใหญ่หน่องส่งต่างรัฐนะคะ มันจะมีผลเสียหายแล้วก็ ไม่ใช่ว่าไม่ล้างแล้วไม่สะอาดสะอาดนะคะเราเช็ดด้วยน้ำมันนะคะเช็ด เรียกว่า มันก็จะมีคราบฝุ่นออกมาตามที่เราเช็ดนะแต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะมีเยอะมากมายนะคะฝุ่นที่อยู่ในกระทงนะคะ เขาค่อนข้างจะสะอาดนะที่เนี่ยที่หน่องสั่งกระทงร้านเนี้ยจะเป็นเจ้าประจำที่หน่องใช้ นี่นะคะเราก็ใส่ไส้ไปนะคะกดไปกดลงไปให้ถึง ก้นกระทงนะคะไส้ก็ จะต้อง ลูกใหญ่นิดนึงนะคะคือจะใหญ่ เกือบคับกระทงนะคะถ้าใช่ไส้เล็กอ่ะมัน ก็จะ ไม่อร่อยเนาะไส้มันต้องถึงนะคะ ทีนี้ก็ เราก็ไล่ปิดไส้ให้มิดนะคะ15 นาทีนะคะเดี๋ยวเราเอาเขาลงมาผึ่งให้เย็น ก็แพ็คลง ถุงนะคะเตรียมส่งลูกค้าได้เลยแต่ว่าถ้าส่งต่างรัฐหน่องก็จะต้องแช่แข็งก่อนนะคะ สุกแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราเอาลงจากเตาแล้วก็ไปผึ่งให้เย็นนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ texture ของเนื้อ ขนมเทียนนะคะ ที่เป็นกระทงแบบนี้นะคะ ด้านในนะคะ เราจะผ่าดูนะ เนื้อแป้งนะคะก็จะเป็นแบบที่เขาใส่ในห่อนะคะห่อใบตองนะคะ มาดูสีดำนะคะ สีดำแป้งข้าวเหนียวดำนะคะ ความเหนียวนะคะเห็นไหม เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ก็รสชาติก็จะเป็นหอมๆข้าวเหนียวดำนะคะ ที่มันร่อนง่ายนะคะ นอกจากที่เป็น ตัวของน้ำมันพืชนะคะของ ที่เราทาไปนะคะ ที่เราเจียวหัวหอมเจียวนะคะ ก็มีการร่อนได้ง่ายออกจากกระทงก็คือจากตัวกะทิที่เราผสมนะคะ เนื้อมันจะ โอเคมากเลยนะคะ เห็นไหมความยืดหยุ่น เนี่ยค่ะ เพราะว่าเขาก็คือแป้งข้าวเหนียว โอเค เดี๋ยวเราลองชิมกันนะ แป้งข้าวเหนียวดำหน่องจะชอบมากเพราะว่ามันจะหอม มันก็หอมอร่อยนะคะ ดูอันนี้นะคะ แป้งข้าวเหนียวขาว ร่อนออกมาง่ายมาก อร่อยมากเพราะว่าพริกไทยของเรานะคะถึงนะคะ ก็วันนี้หน่องต้อง ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะค่ะวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ